โอ้เธอหวานเจี๊ยบ แน็ก ชาลี เปิดโหมดคลั่งรักโพสต์รูป เก๋ไก๋ ลงไอจีแต่งานนี้หวานใจถึงกับเพลียนี่หรอรูปคู่รูปแรกจังหวะนี้เขินทั้งโซเชียล หลังจากที่หนุ่มติดสายฮาแน็ก ชาลีเปิดตัวคบกับนางเอกมาแรงเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ทำเอาเน็ตต่างจับตามองคู่นี้อยู่ไม่ห่างเพราะทั้งคู่มักจะลงคลิปน่ารักๆด้วยกัน เผยโมเมนต์ชวนยิ้มแก้มแตกบ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไร้วี่แววรูปคู่ ล่าสุดแน็ก ชาลีเปิดโหมดคลั่งรักเต็มพิกัดโพสต์ภาพเก๋ไก๋สไลเดอร์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว @ชาเลียโปจิสเผยภาพสาวเก๋ไก๋ที่กำลังหันไปพบปะกับสุนัขสีขาว ตามประสาหนุ่มติดสายฮาแต่แฝงไปด้วยความน่ารักอย่างเต็มเปี่ยมพร้อมเขียนแคปชั่นว่า อีอี ไอหมี กับพี่เจี๊ยกเจี๊ยก ดูเหมือนจะหวานฉ่ำแต่กลับเรียกเสียงหัวเราะตามสไตล์หนุ่มแน็ก ทางด้านของเก๋ไก๋ จึงรีบเข้ามาคอมเมนต์ช็อตฟีลแน็ก ชาลีว่า พี่ นี่หรอรูปคู่รูปแรกของชาลี พ่อพี่คะไปใส่เสื้อ แน่นอนว่าหนุ่มแน็กโพสต์ภาพหวานใจลงในอินสตาแกรมครั้งแรกทั้งที คนบันเทิงบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นไอจีกันเลยทีเดียว อาทิเช่น ชาลีเมื่อวานแฟนนายสวยมากๆเลย นายเลยว้าวุ่นใจเลยใช่ไหม 555,555 อะไรน่ารักรูปที่บอกในไลฟ์วันนั้นสินะคิดถึงแฟนแน่ๆคุณชาลี มาแล้วรูปที่รอคอยน่ารักมาก หวานภาพที่ดูจริงใจที่สุดคือภาพถ่ายแฟนตอนเผลอ ทำให้รู้ว่าใส่ใจทุกอย่างจริงๆ ลงรูปแฟนแย้วเขินแทนณนนท์เป็นต้น